สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชูฟาร์มรู้มีแบ่งปันครับ วันนี้พบปัญหาก็คือตัว Gmail นะพื้นที่เต็มนะซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้ Gmail แบบอย่างฟรีอยู่นะพื้นที่ที่ได้มาฟรีก็คือ สิบห้า จิกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เรามาดูกันนะเริ่มแรกก็คือนะตอนนี้เนี่ยที่จากการตรวจสอบเนี่ยพบก็คือว่าเราเนี่ยมีการตั้งให้ตัวโทรศัพท์นะมีการ backup ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน ข้อมูลรูปภาพทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์เนี่ย ไปไว้ที่ทาง Google Photo นะครับ นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการ backup ตัวนี้มาตลอดนะครับ ก็เลยทำให้พื้นที่ในตัว Gmail เนี่ยมันเต็มไปด้วยนะครับ เพราะว่าทาง Google เองเนี่ยเขามีการแบ่งพื้นที่ไว้ให้สามส่วน ส่วนแรกคือส่วนของตัว Drive นะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนของตัว Mail ส่วนที่สามก็คือส่วนของตัว Photo นะ นั้นเวลาที่เราต้องการใช้พื้นที่ในโทรศัพท์นะครับ เราก็จะมีการเปิดการซิงค์ข้อมูลตัวนี้เอาไว้นะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวรูปภาพเนี่ยมันก็จะถูกซิงค์เข้าไปที่ตัว Google Photo นะ แล้วตัวพื้นที่ในโทรศัพท์เราก็จะว่าง เราก็สามารถที่ไปถ่ายรูปหรือใช้พื้นที่ในโทรศัพท์ได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ นะซึ่งตอนนี้ปัญหาคือพื้นที่ที่เราได้มาฟรีเนี่ยเต็มนะครับนั้นวิธีการแก้ปัญหานะเรามาดูกัน นะเริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าที่ตัว แอปของทาง Google นะครับ ก็คือตัว Photo นะครับ สังเกตนะครับที่ตรงตัว Photo เองเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับพอเราเกิดกดเข้าไปปั๊บเนี่ย เขาก็จะบอกมาเลยว่า พื้นที่ที่ นะ นะตรงเนี้ยนะพื้นที่เนี่ยที่เราได้มาทั้งหมดคือสิบห้าจิกนะครับเราใช้พื้นที่ไปแล้วทั้งหมดสิบสามจิกนะครับซึ่งตอนนี้มันใกล้ที่จะเต็มนั้นวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยมีอยู่สองส่วน นะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกคือ นะ ซื้อพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ อ่านั้นเวลาซื้อพื้นที่เพิ่มเติมเนี่ย นะครับ เราก็คือกดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เข้าไปดูแพ็กเกจในการซื้อพื้นที่นะครับอย่างเช่นนะเราสมัครเป็นรายเดือนเดือนละเจ็ดสิบบาทนะเราจะได้พื้นที่มาก็คือหนึ่งร้อยจิกนะครับตัวนี้นะ นะ หรือวิธีที่สองก็คือ เราก็ทำการลบข้อมูลที่อยู่ใน ในอ่าในพื้นที่เสียนะตัวนี้เนี่ยเราก็ยังใช้ต่อได้นะครับไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับตอนนี้ขอเลือกเป็นวิธีการก็คือ ลบข้อมูลใน อ่า photo ออกนะครับอ่านั้นเวลาลบข้อมูลใน photo ออกเนี่ยตัวนี้ก็คือรูปภาพที่ถ่ายมาทั้งหมดนะก็มีการ backup สะสมไว้ นะ นะผมขอ ดูล่าสุดนะ ข้อมูลที่ backup ไว้ล่าสุดก็คือตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ สองศูนย์ศูนย์เก้า สองศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งสาม นะ นี่คือรูปทั้งหมด นะครับ ที่มีการ backup เอาไว้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการ ทำการ backup ข้อมูลในตัว photo พวกนี้ออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะทำการเข้ามาลบข้อมูลทิ้งนะครับ อ่าส่วนเรื่องการ backup ตัว photo นะ เดี๋ยวเราดูในคลิปต่อไปนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูวิธีการลบก่อนนะครับ นั้นวิธีการลบเนี่ยผมขอลบตั้งแต่ปีเก่าสุดก่อนนะครับอ่านั้นเราก็มาเรื่องมาที่นะ ตรงที่มันเป็นเดือนนะครับ มันจะลบได้ง่ายนะครับ อ่า อ่า อ่านั่นคือเรากดค้างไว้ที่ตรงเดือนนะครับอ่า อ่าเสร็จแล้ว นะต่อมาปั๊บนะฮะเราก็กด ค้างไว้ที่เดือนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่ากดค้างไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อ่า ก็คือเรากดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นเหมือนการเป็นการกด select ทั้งข้อมูลทั้งทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็จะ มันก็จะ เลือกให้ select ให้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงข้างบนนะข้างบนเนี่ยมันจะมีตัว ถังขยะตัวนี้อยู่ อ่า นะจะมีตัวถังขยะตัวนี้ นั้นเนี่ยพอเดี๋ยวเราพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเรากดที่ถังขยะนะข้อมูลตรงนี้นะรูปภาพทั้งหมดเนี้ยก็จะถูกลบ นะแล้วเนี่ยทาง Google เนี่ยเขาจะเก็บ backup ตัวนี้ไว้ สามสิบ วัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเคลียร์ถังทิ้งให้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเราใจร้อนเนี่ยเราก็เข้าไปเคลียร์เคลียร์ถังทิ้งเองได้เลยนะครับ อ่า โอเคนั้นตอนนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างก็คือลบแค่ถึงเดือนสิงหาสองพันเก้านะครับ กดที่ตรงถังขยะนะครับ เขาบอกว่ากำลังจะลบข้อมูลในถังขยะตัวนี้อ่าลงมาที่ถังขยะนะครับ รับทราบ นะครับ ก็อ่าตัวระบบก็จะบอกว่าจะอ่าทำการย้ายรูปทั้งหมด สี่สิบ รูปนะไปที่ถังขยะไหมระบบย้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะถูกย้ายลงไปที่ตรง ถังขยะนะทั้งหมดมี สี่สิบ รูปนะนั้นถ้าเกิดเราต้องการจะลบไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำรูปแบบนี้นะนั้นข้อมูลเนี้ยก็จะถูกลบไปนะครับ อ่า นะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเคลียร์ถังขยะนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงคลังภาพ นะครับ แล้วก็กดที่ตรงถังขยะ นั้นเราก็จะเห็นรูปภาพที่อยู่ในถังขยะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกู้คืนได้นะตรงนี้นะจะเรียกคืนกลับมาก็ได้นะหรือจะลบไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะลบ ลบไปเลยเนี่ยเราก็กดที่ตรงสามจุดด้านขวามือนะครับ อ่านะจุดกดสามจุดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยววงไว้ให้ นะ นะฮะ อ่ะ อ่ะ อยู่ข้างๆตัวเลือกนะครับนะฮะก็คือกดสามจุดตรงนี้นะครับ พอดีว่าเมาส์มันไปไม่ถึงนะเราก็กดลงไปปั๊บแล้วก็บอกว่าลบทุกอย่างในถังขยะพอเรากดปั๊บเนี่ยเขาถามว่าต้องการลบใช่ไหมเราก็ยืนยันลบแน่นอนนะครับนั้นตัว ถังขยะจะถูกลบเรียบร้อยนะครับ นั้นตัวนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนในการลบผ่านลบรูปภาพผ่านจากตัวแอปของตัว Google Photo เห็นไหมครับการลบข้อมูลเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครั้งนี้